ผมแขวนพระที่ผมสร้างนะครับนี่ พระผงของขวัญนะครับ จะแขวนติดตัวตลอดนะครับ นี่ครับนี่อันอาแบบแบบแบบไม่ชุบจะเป็นแบบนี้เพื่อนผมใส่อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับอ่า นี่ห้อยชุดนี้พระหลายล้านนะครับแต่ห้อยคู่กับสร้อยผมนะครับเนี่ยเพราะว่า สร้อยผมมีมีมวลสารพระเครื่องที่บรรจุเอาไว้ นะครับอยู่ในนี้เพียบเลยนะครับมีทั้งแบบ ชุบชุบกับไม่ชุบนะครับผมแล้วแต่เราชอบนะครับ แต่ว่าถ้าชุบมันจะแพงเพราะว่าแพงทองนะครับทองแพง ชุบมันค่าชุบมันแพงนะครับ หาตะกร้าไม่เจอเดี๋ยวนะผมปักหมุดให้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดให้แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแบบยังไม่ชุบให้อีกอีกด้วยนะครับแป๊บหนึ่งสักครู่ แบบยังไม่ชุบอืม มีแบบสแตนเลสไหมแบบสแตนเลสก็จะเส้นละประมาณพันกว่าบาทนะครับผม
หนึ่งห่วงสองพันสองเก้าเก้า
แบบไม่ชุบก็มีนะครับแบบไม่ชุบก็จะมีผมใส่คู่กับทองครับใช่ใช่ใช่
ไอโชว์
แบบยังไม่ชุบก็จะเส้นละประมาณพันกว่าบาทนะครับพันห้ากับพันสองเก้าเก้านะครับ แบบชุบทองก็จะสามพันกว่าบาทนะครับ กดดูได้เลยนะครับกดดูได้เลยมันถ้าสี สีสีเงินนี่คือสีสแตนเลสเดิมๆเลยนะครับ อ่าถ้าสีเงินก็คือสีสแตนเลสเดิมๆเลยนะครับ แต่ถ้าสีทองก็จะเป็นชุบทองนะครับ ความยาวสามสิบสองนิ้วครับ ความยาวสามสิบสองนิ้ว ขึ้นแล้วเนาะขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วเนาะอืม ก็จะประมาณนี้ไอ้กล่องเป็นยังไงถามเขาได้กล่องเป็นยังไง กล่องสร้อยชุบทองเป็นยังไงอืม คนสั่งมาโคตรเยอะเลยครับคนสั่งเยอะมากๆคนรอกันหลายเดือนนะ <laughs> นี่ นี่นะครับ ห้อยเส้นเดียวนะครับเหมือนห้อยพระ ทั้งประเทศไทยนะครับเพราะว่า บรรจุมวลสารนะครับไว้ที่หัวเสือนะครับมวลสารพระเครื่อง นะครับก็ พี่ๆเซียนพระหลายๆคนก็ห้อยสร้อยที่ผมสร้างนี่แหละนะครับอืม เพื่อนๆพี่ๆในวงการ ก็ห้อยสร้อยเส้นนี้แหละครับเพราะว่า ห้อยห้อยเส้นเดียวเหมือนห้อยพระ เป็นพันๆองค์นะครับเพราะว่า ซื้อมาสองเส้นแล้วครับสวยครับใช่ในเนี้ย มีทั้งสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังผงสุพรรณนางพญาพระรอดมหาวันนะครับหลวงพ่อปานอาหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดเนื้อว่านแล้วก็มีมวลสารพระเหรียญอีกนับไม่ถ้วนครับเยอะมากนะครับที่เอามาบรรจุรวมกันอยู่ในเนี้ยนะครับผม แต่เราใส่ใส่แล้วสวยนะทุกคน ใส่แล้วสวยนะครับ อืม อาจจะมี drop บ้างนะแต่ก็ผมก็ใส่มาหลายเดือนแล้วนะก็ยังไม่ drop นะครับผม เนี่ย ผมใส่มาติดตัวตลอดนะครับ ใส่มาหลายเดือนแล้วนะ นะครับ ถ้าแล้วแต่คนชอบอะครับ ใครชอบสีทองก็ F สีทอง สีทองมันแพงเพราะว่าเราไปชุบทองนะครับ ถ้าสีขาวก็จะประมาณพันกว่าบาท อ่า อยากให้ทำแบบสั้นจริงๆมันมันมันถ้าเราจะสั้นก็ไม่ยากครับ ก็แค่เอาข้อออก สมมติว่าถ้าเราจะให้มันสั้นใช่ไหม เราก็ซื้อแบบห้าห่วง แล้วเราก็เอาข้อออกข้อหนึ่งแค่นั้นก็สั้นแล้วนะครับอ่าเนี่ย เห็นไหม ยาวแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาแค่เอาข้อนี้ออกเนี่ย เอาคีมหมุน เอาคีมหมุนข้อนี้กับข้อนี้ออกมันก็สั้นแล้วนะผมอ่ามันสามารถปรับได้ แต่จะต้องเป็นแบบห้าห่วงถึงปรับได้นะครับ อ่าแบบห้าห่วงก็จะสามารถปรับได้นะครับ ถ้าเราชอบสั้นใช่ไหมเราก็เอาคีมบิดบิดออกข้อหนึ่งเห็นไหมบิดออกข้อหนึ่งนะครับ มันก็จะเหลือสามห่วงนะมันก็จะกลายเป็นสามห่วง อันนี้เราทำไปห้าห่วง แต่ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาออกสองห่วง มันก็จะเหลือเป็นสร้อยสามสามห่วง ห้อยได้สามองค์ แต่อันนี้เป็นมันจะมีแบบห้อยองค์เดียวกับห้อยห้าองค์ห้าบวกหนึ่งนะครับ อ่า แต่ อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็คือเป็นห้อยองค์เดียว เป็นห้าบวกหนึ่งนะครับ ลองทำแบบสั้นให้ดูบ้างได้เลย ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า นี่ สร้อย สร้อย บรรจุมวลสารนะครับนี่เพื่อนเพื่อนทุกคนก็ห้อยเหมือนกันหมด อ่ะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ใส่ใส่หมดนะครับ เป็นสร้อยที่แข็งแรง เป็นสร้อยที่แข็งแรงทนทานนะครับ ใส่แล้ว รับรองเลยว่า แคล้วคลาดป้องกันได้ทุกอย่างยกเว้นเมีย เพราะว่าผมจะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ character ในการขายของผมนะครับ เปิดขาย สองนาทีแล้วก็ เก็บก่อนนะผม ใครอยากได้ไปกด นะครับ ช่องพันธมิตร หรือไปกดที่ช่องโอกิวารามูเลตช็อปก็ได้ หรือไปกดช่องพันธมิตรก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องกลับมาลุยตะกร้า TikTok แล้วทุกคน วันนี้รื้อของมาพายเยอะมาก เดี๋ยวจับลงตะกร้าให้หมดเลย เอาลงตะกร้าให้หมด ให้พันธมิตรไปขายกันให้หมดนะครับ โอ้โห เยอะ วันนี้มานั่งรื้อของเห็นเห็นพระแล้วปวดหัวเลยนะผมตาลายแล้วสวยนะครับ อืม อาจจะมี drop บ้างนะ แต่ก็ผมก็ใส่มาหลายเดือนแล้วนะ ก็ยังไม่ drop นะครับผม เนี่ย ผมใส่มาติดตัวตลอดนะครับ ใส่มาหลายเดือนแล้วนะ นะครับ เนี่ย ผมใส่มาหลายเดือนแล้วเส้นเนี้ยนะครับ ถ้าแล้วแต่คนชอบอะครับใครชอบสีทองก็ F สีทองสีทองมันแพงเพราะว่าเราไปชุบทองนะครับ ถ้าสีขาวก็จะประมาณพันกว่าบาทอ่าอยากให้ทำแบบสั้นจริงๆมันมันมันถ้าเราจะสั้นก็ไม่ยากครับก็แค่เอาข้อออก สมมติว่าถ้าเราจะให้มันสั้นใช่ไหม เราก็ซื้อแบบห้าห่วงแล้วเราก็เอาข้อข้อหนึ่งแค่นั้นก็สั้นแล้วนะครับอ่าเนี่ย เห็นไหม ยาวแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาแค่เอาข้อนี้ออกเนี่ยเอาครีมหมุน เอาครีมหมุนข้อนี้กับข้อนี้ออกมันก็สั้นแล้วนะผมอ่ามันสามารถปรับได้แต่จะต้องเป็นแบบห้าห่วงถึงปรับได้นะครับ อ่าแบบห้าห่วงก็จะสามารถปรับได้นะครับถ้าเราชอบสั้นใช่ไหมเราก็เอาครีมบิดบิดออกข้อหนึ่งเห็นไหมบิดออกข้อหนึ่งนะครับมันก็จะเหลือสามห่วงนะมันก็จะกลายเป็นสามห่วง อันนี้เราทำไปห้าห่วงแต่ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาออกสองห่วงมันก็จะเหลือเป็นสร้อยสามสามห่วงห้อยได้สามองค์ แต่อันนี้เป็นมันจะมีแบบห้อยองค์เดียวกับห้อยห้าองค์ห้าบวกหนึ่งนะครับ อ่าแต่ อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็คือเป็นห้อยองค์เดียว
นี่อ่ะนี่
นี่โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบทุกคน
ลองดูของมาแป๊บนึง
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตกไม่ต้องเรียกชื่อเลยนะ และอันนี้อะไรอันนี้อะไร
สร้อยหมดเลย
แบบเดียวกัน
ใช่สร้อย
ทำมาปลุกเสก
สร้อยผู้หญิงกับสร้อยผู้ชายทั้งหมดเลย
อืม ไปแล้ว
เสกในโบสถ์มหาอุดเลยนะผมนี่โอ้โหล็อตนี้ล็อตนี้
เอาตะกร้าขึ้นมาข้างบนหน่อยใครได้ไปนี่
ล็อตนี้ มีหมายเลขมี number ทุกเส้นนะครับ หมายเลข number ทุกเส้น สวยไหม อ่าพี่เพตตี้ พี่เพตตี้สุดยอดมากสร้อยเอาว่า ใส่สร้อยนี่เหมือนเหมือนห้อยพระทั้งประเทศ ใส่อาบน้ำไปเลยไม่มีลอกไม่มีดำ ไม่เป็นอะไรเลยทุกคนใส่อาบน้ำใส่ลุยไปได้เลย น้ำไม่เข้าไม่เป็นไร กันน้ำมวลสารกันน้ำว่า สร้อยผมเนี่ยนะทุกคนเชื่อไหมว่า วัตถุมงคลที่ผมสร้างนะ ก็ทุกคนคิดดูเลยว่าสร้อยรุ่นแรกผมอะตอนนี้เส้นละหมื่นนะ สร้อยรุ่นแรกของผมที่ผมผลิตอะสร้อยรุ่นแรกผมนะเปิดจอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้นะเส้นละหมื่นเส้นละหนึ่งหมื่นนะครับเราก็พยายามไลฟ์โชว์เนี่ยไลฟ์โชว์สินค้าแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปมวลสารนะปักไว้ที่หน้าช่องนะครับอย่างเงี้ยเราก็พยายามไลฟ์พูด โอ้โหนี่ได้รูปแล้วนี่นี่ตะปูสังควานอนนี่เขาเรียกว่าตะปูตรึงโบสถ์นะครับผมนี่ นี่ดีนะผมเก็บรูปเอาไว้นะครับนี่เขาเรียกว่าตะปูตึงโบสถ์นะครับเนี่ยผมเอามาหลอม อยู่มวลสารอยู่ในสร้อยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าตะปูตึงโบสถ์ เนี่ย ตะปูสังควานอนดอกใหญ่ๆเบิ่มอย่างนี้เลยไหมเนี่ย ตะปูอ้วนๆเลยเนี่ยตะปูสังควานอนนี่ดอกอ้วนๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมเขาเอาไว้ตรึงโบสถ์นะครับคือโบสถ์สมัยโบราณเนี่ยไม้ขื่อที่ค้ำโบสถ์อะนะครับเขาจะใช้ตะปูสังควานอนเนี่ยตอกเข้าไปตอกเขาเรียกว่าตะปูตรึงโบสถ์นะครับเพื่อยึดพระอุโบสถและคิดดูว่า พระอุโบสถเนี่ยพระเนี่ยตอนเย็นท่านก็จะทำวัดสวดมนต์และทุกคนคิดดูว่าสวดกันมาเป็นร้อยปีกว่าโบสถ์จะพัง สวดกันมาเป็นร้อยร้อยปีกว่าโบสถ์จะพังกว่าโบสถ์จะชำรุดทรุดโทรมกว่าจะโบสถ์จะพังนี่ใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับเขาก็มีความเชื่อว่าไอ้ตะปูตึงโบสถ์หรือตะปูสังควานอนเนี่ยเป็นของมงคลนะเป็นของมงคลเป็นของที่ คือสุดยอดแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่า สามสี่ วันหรือห้าปีสิบปีจะไปเอามันออกมาได้นะจะเอาออกมาได้ก็ต่อเมื่อโบสถ์ชำรุดหรือมีการบูรณะโบสถ์ครั้งใหม่เขาก็จะรื้อออกพอรื้อออกเนี่ยตะปูเนี่ยเขาก็จะเก็บเอาไว้อ่า เขาก็จะเก็บเอาไว้ตะปูสังควานอนเขาเลยเรียกว่าตะปูสังควานอนหรือตะปูตรึงโบสถ์นะผมเดี๋ยวผมจะเอารูปไปลงนี่ เหล็กยอดปราสาทนะผมนี่ให้ทุกคนดูนี่เหล็กยอดปราสาทยอดเจดีย์นะครับทุกคนดูนี่ นี่โอ้โหกี่ร้อยปีอะทุกคนดูเด เหล็กอย่างกับไม้เลยอะสีเหมือนไม้เลยอะทุกคนดูเด นี่ เห็นไหม เหล็กยอดปราสาทยอดเจดีย์ตะปูสังควานอนนะผมนี่เห็นไหม นี่คือเขาเรียกว่าโลหะอาถรรพ์ โลหะอาถรรพ์นะครับที่เราเอาไปหลอมนะครับ โลหะอาถรรพ์นะครับตะปูตึงโบสถ์เหล็กยอดปราสาทยอดเจดีย์ตะปูสังควานอนนะครับ โอ้ยพวกพวกโลหะอาถรรพ์เนี่ยเยอะมากเยอะมากทุกคน นอกจากพระเครื่องแล้วนะนะครับโอ้มวลสารโคตรเยอะทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวผมผมเอารูปมาลงก่อนแป๊บนึง เพียบ คือมวลสารที่เราหลอมเนี่ยโอ้โหผมไม่ได้เล่าอีกเยอะเลย เล่าวันนี้ทั้งวันก็ไม่หมดอ่ะมันเยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมวลสาร รูปมวลสารของสร้อย ผมจะขึ้นรูปมวลสารของสร้อย จริงๆมวลสารของสร้อยเนี่ยรูปมันเยอะมากแต่ว่ามันขึ้นได้แค่นี้มันขึ้นโชว์ได้แค่นี้จริงๆมันโหรูปมวลสารเยอะแยะมากมายมหา ใครอยากได้ไปกดสั่งซื้อในตะกร้าทุกคนไปกดสั่งซื้อเลย
อุ้ยแต่หนูไม่ได้ยินเสียงแม่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแม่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 ไม่ผิดของของของหนูว่าผิดตอนเนี้ย
ทีสามไม่ยินเสียง
หนูไม่ได้ยินเสียงแม่แป๊บนึง
อุตส่าห์เล่นมุกอะไรไปเต็มเลย
เนี่ยมันเสียงออกแค่ตรงโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
ไม่ได้ยินเลย
นี่ อ่าสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
ว่าอันนี้อันนี้มันอันนี้มันไม่ไม่เชื่อมกับอะไรเลยตอนเนี้ย
สวัสดีทุกคนครับ ใครอยากได้สร้อยไปกดในตะกร้าเลยครับกดได้เลยครับใครอยากสร้อยกดใครอยากได้สร้อยกดได้เลย กดในตะกร้าได้เลย
ด้วยด้วยด้วย
ฉันแต่งตัวลุคนี้มาเพื่อจะมาจีบเธอในวันนี้ ร้อยสิบเอ็ดวัน
แล้วทำไมไม่มา
วันครบรอบ
อืม อืม
ฉันไปไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ฉันแอดมิด
กดจิ้มได้เลยครับ กดจิ้มได้เลย กดจิ้มในตะกร้าได้เลยทุกคน
จริงเหรอ
คลิปที่เกี่ยวกับมวลสารว่าสร้อยนะมีมวลสารอะไรบ้างนะครับ คนที่เขาจะสั่งซื้อเนี่ยเขาจะได้ดูว่าอ๋อสร้อยมีมวลสารพระ กี่อย่างนะเยอะมากมวลสารดีมาก เอาว่า ถ้าใครได้เห็นคลิปมวลสารนะเชื่อผมเถอะ มีแต่คนอยากได้สร้อยทั้งนั้นแหละถ้าได้เห็นถ้าได้เห็นคลิปมวลสารทั้งหมดนะว่า ว่ามวลสารทั้งหมดที่เราเอามาทำอยู่ในสร้อยรุ่นเนี้ยโอ้โหมัน signature ขนาดไหนทุกคนสุดยอดที่สุด แล้วที่สำคัญคือดีไซน์สวยทุกคนดีไซน์สวยมาก ดีไซน์สวยมากทุกคน ส่วนสร้อยใครอยากได้ไปกดสั่งในตะกร้า ของ Panda Thailand แล้วก็ตะกร้าพันธมิตรได้เลยทุกคนสร้อยนี้ไปกด <coughs> ไปกดได้ในตะกร้าพันธมิตรนะครับ สร้อยผู้หญิงคาดว่าจะเสร็จประมาณ สร้อยผู้หญิง ตอนนี้กำลังเร่งไม่ยากครับสร้อยผู้หญิงไม่ไม่ไม่ยาก ใครอยากได้ของดีติดตัวไปหาสร้อยมามาห้อยคอ เพราะคุณดูมวลสารเดโอ้โห ดูมวลสารสร้อยเด สุดประเทศอะเนี่ย ดูมวลสารสร้อยดิครับ ใส่สร้อยเส้นเดียวเหมือนห้อยพระทั้งประเทศ ใส่สร้อยเส้นเดียวเหมือนห้อยพระทั้งประเทศ แล้วมวลสารแบบนี้ผมบอกเลยว่าที่ไหนก็ไม่มีนอกจากที่นี่ที่เดียว สร้อยสั่งที่ไหนสั่งตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นตะกร้าพันธมิตรสั่งได้หมดเลยทุกคนที่เป็นตะกร้าพันธมิตรของผมอะนะครับ ใครที่ดึงตะกร้าผมไปไปขายอะไปสั่งสั่งได้หมดเลยทุกคน สั่งได้หมดนะครับสั่งได้หมด แต่ตอนนี้คนจองกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าสร้อยตอนนี้มันติดเทรน สร้อยมวลสารอันโอกิคนแย่งกันพิมพ์ตุ๊บตับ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 เลยตอนนี้สวยมากๆเลยพี่ๆทุกคนสวยมากๆเลย แล้วที่สำคัญคือสวยไม่ว่านะมีมวลสารครบเครื่องอ่ะพี่เอาว่าพี่เอาไปห้อยพระเนี่ยนะพระที่ห้อยก็เข้มขลังอยู่แล้ว แต่สร้อยเนี่ย <coughs> มีมวลสารที่เข้มขลังเข้าไปอีกนะผม <coughs> พระที่เราห้อยก็ว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับสร้อยที่เราเอามาห้อยพระเนี่ยเข้มขลังเข้าไปอีกนะผม นี่ บอกเลยว่าสุดจริง นี่ครับ พิมพ์กันเข้ามาได้เลย ผมเปิดจองนี่ถูกมากเลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปกติผมทำสร้อยเนี่ยเส้นหนึ่งเปิดจองกัน สองพัน สามพัน แต่วันนี้เราอยากจะแบ่งเพื่อนๆให้แบบพาราราคาจับต้องได้ คนจะได้เอาไปใส่กัน จะได้มีสร้อยสวยๆเอาไปใส่ สร้อยผู้หญิงกำไลข้อมือแหวนน่าจะเสร็จเดือนหน้าครับ ยาว สามสิบสอง นิ้วสวมหัวได้เลย อืม เห็นไหมครับ ยาว สามสิบสอง นิ้ว สวมหัวได้เลย อ่า ตอนนี้ทำแค่ห่วงเดียวครับ ทำแค่ห่วงเดียว ถ้าสามห่วงห้าห่วงนี่ต้องรอเดือนหน้าเลยครับผม ก็คือ ตอนนี้เราทำแบบห้อยพระห่วงเดียวก่อน เดียวเดียว เดียวเดียว เราทำห้อยพระเดียวก่อน ก็ทุกคนก็จองไว้คนละหลายๆแบบก็ได้พี่นะครับ อันนี้มีเปิดห่วงเดียวก็ใส่ห่วงเดียวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้า สามห่วงเสร็จก็ค่อยจองสามห่วง แล้วก็มีมีห้าห่วงนะก็ค่อยจองทีละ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 ชุดไป อืม แต่แหวนผมมาสุดจริง แต่ผมบอกให้เลยนะ แหวนนะทุกคน ผมมั่นใจเลยว่า ถ้าผมถ้าแหวนผมทำเสร็จนะ เอาว่า สุดประเทศ สวยจริง ทำไมเราไม่ทำแหวนเป็นนพเก้าล่ะอ่าก็เลยได้ไอเดียพี่เพชรว่าเฮ้ยมาทำเป็นนพเก้าสวย เพราะว่าของคนไทยเราเนี่ยนพเก้าเนี่ยคืออัญมณีมงคลเก้าอย่างนะครับ ที่มีความเชื่อว่าผู้ผู้ใดที่ใส่นพเก้าเนี่ยนะครับ จะเป็นสิริมงคลนะครับ เราก็เลยเราก็เลยเอาตัวเรือนเนี่ยแบบเนี้ยตัวเรือนจะเป็นแบบนี้เลย ตัวตัวเรือนจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นนพเก้าอ่าจะเป็นนพเก้าเป็นนพเก้านะครับ เป็นนพเก้าแล้วก็ขั้นด้วยหัวเสือ นะครับ แล้วสายรัดเนี่ยสายรัดแหวนเนี่ยก็จะเป็นทองคำอ่าสายรัดแหวนเราก็จะใช้ทอง สายรัดแหวนเราก็จะใช้ทองนะครับอ่าหัวเสือเราก็จะใช้ทอง แต่ว่า แต่ว่าต้องคุมเรื่องเรื่องราคากับตัวกระช่างตัวเลขสำคัญ แล้วก็แหวนจะมีสองสีนะครับดำกับขาว ตัวตัวแหวนนะครับ ตัวแหวนเนี่ยจะมีสองสี มีดำแล้วก็ขาวนะครับ สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่ แต่ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยคุยกับเดียเดียเขาก็เลยบอกไม่ขายแล้ว ก็คือเก็บเอาไว้แจกคนดีกว่า เพราะว่าถ้าเอามาขายแล้วสวยจริงมวลสารดีจริง แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงอ่ะก็อย่าไปขายเดี๋ยวมันจะเสียชื่อนะครับ ก็เลยสั่งไม่ให้ขายนะให้เก็บหมดเลย เพราะว่ามัน มันหลุดไอ้ตรงตัวที่มันติดพลอยอ่ะมันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับก็เลย ก็เลยไม่ไม่ขายนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวออกแบบใหม่ เดี๋ยวออกแบบใหม่ เดี๋ยวออกแบบใหม่นะครับออกแบบใหม่ทำทำใหม่ให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะผมอืม ไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะทำมาแล้วก็สักแต่จะขายอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันไหนที่มัน เรามองว่าไม่โอเคเราก็ไม่ขายนะครับ <coughs> คาเรต